จริงๆเขียนเพลงแทบทุกวันนะฮะสิ้นเดือนนี่ต้องมีเพลงอย่างน้อย สิบถึงสิบสอง เพลง รู้ว่าที่ไหนเขารับเขารับเพลงจะส่งไปหมด ส่งทุกเดือน แต่ไม่อยากเชื่อว่า สิบ กว่าปี ไม่มีผลตอบรับเลย สวัสดีครับผมครูสลาคุณวุฒิครับ เมื่อเด็กก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเป็นหมู่บ้านที่รักความบันเทิงเลยคือพี่ชายของแม่เป็นนักแต่งเพลงเกิดขึ้นมามันก็อยู่ท่ามกลางความสนุกเลยมันก็เลยมุ่งมั่นที่จะ เรียนเรียนวิไลครูแล้วก็บรรจุเป็นครูตอนที่ตัดสินใจจะลาออกใช้เวลานานมาก สุดท้ายวันที่ตัดสินใจจริงๆคือลาลามาคุมงานศิริพรชุดปริญญาใจ ครูอยากเป็นนักแต่งหนังสืออยากเขียนนิยายอันนี้คือฝึกตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นประถมเลยฝึกเขียนเรื่องสั้นฝึกเขียนนิยายนี่ แต่ก็ไม่เก่งสักทีหรอกแต่ว่าเรื่องแต่งเพลงนี่มาโดยบังเอิญก็คือในระหว่างเรียนน่ะครูก็ชอบสนุกอย่างที่ว่านะฮะในก๊วนในแก๊งของเพื่อนฝูงในเวลาที่อาจารย์มาช้าหรือเข้าสอนช้านี่ก็จะรวมกลุ่มร้องเพลงตลอดและนั่นแหละเป็นเหตุให้เพื่อนมองเห็นว่าเอ้ยเหมือนมีแววเขาก็ยุให้แต่งบ้างให้ร้องบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ เลยเขียนเพลงจีบสาวให้เพื่อน ก็ปรากฏว่าเพลงที่ร้องที่เล่นในช่วง เทอมสุดท้ายของของการเรียนมันมันถูกได้ยินแล้วก็เพื่อนฝูงก็ นำไปร้องต่อทีนี้พอเรียนจบครูก็เลยไปดักเจออาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์ที่ท่านไปแสดงที่ทุกสีเมืองอุบลนั่นแหละก็เอาเพลงกลุ่มนั้นแหละ ให้อาจารย์ไป หลังจากนั้นก็คิดว่าวางมือแล้วก็ไปเป็นครูแต่ประมาณ หกเจ็ด เดือนต่อมาได้ยินเพลง หนึ่งในนั้นน่ะเปิดออกอากาศโดยเสียงของอาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์เพลงสาวชาวหอก็ถือว่าดังอ่ะ มันก็เลยทำให้เรามุ่งมั่นแต่พอมุ่งมั่นจริงๆนี่จริงๆเขียนเพลงแทบทุกวันนะฮะสิ้นเดือนนี่ต้องมีเพลงอย่างน้อย สิบถึงสิบสอง เพลงรู้ว่าที่ไหนเขารับเขารับเพลงจะส่งไปหมด ส่งทุกเดือนแต่ไม่อยากเชื่อว่า สิบ กว่าปี ไม่มีผลตอบรับเลยฮะ แทบจะไม่หวังเลย ไม่หวังแต่ไม่หยุดจนมาตั้งความหวังจริงๆแบบก็ตอนที่แม่ล้มป่วยวาระสุดท้ายเนี่ยที่แบบมีความรู้สึกว่าอยาก อยากได้เงินสักก้อนมันเป็นช่วงสั้นๆที่แบบอยากอยากจะเป็นนักแต่งอยากจะขายเพลงให้ได้ตอนนั้นครูตั้งเป้าว่าจะเขียนให้ได้ สิบถึงสิบสอง เพลงแต่เขียนได้ถึงเพลงที่แปด แม่แม่ก็เสีย มันก็มีเรื่องบังเอิญคือหอบเพลงแปดเพลงลงมาตระเวนหาค่ายเพลงก็ไปฝากไว้ที่ชัวร์ออดิโอหลังจากนั้นก็ก็ไม่แต่งอีกเลยก็ปรากฏว่าชัวร์ออดิโอก็ส่งข่าวไปว่าแปดเพลงที่ไปวางไว้นะรับซื้อหมดมันก็ดึงเรากลับมาอีก <laughs> ดึงเรากลับมาอีกจากว่าจะไปทางนี้ก็ดึงมาสู่เส้นทางนี้อีกและต่อมาก็มามีจดหมายผิดซองดังพลิกชีวิตเลยคือจดหมายผิดซองนั่นมันมามาคู่กันกับกระทงหลงทางเหมือนจดหมายผิดซองทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหันมองว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครก็เชื่อมต่อให้ครูมามีโอกาสเขียนเพลงให้ชายา แล้วก็ดังดังไล่ๆกันมาแล้วที่สุดก็มีผู้ใหญ่จากแกรมมี่ให้คนไปตามไปตามที่อุบลให้มาทำงานร่วมกับอัลบั้มของไมค์ ภิรมย์พรปรากฏว่า <laughs> ไม่ประสบความสำเร็จเลยสามชุดแรกที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสในแกรมมี่ไม่ประสบความสำเร็จเลยจนชุดที่ห้าชุดกะว่าชุดสั่งลาแล้วไมค์ก็น่าจะกลับบ้านครูสลาก็น่าจะกลับไม่น่าจะรอดนะก็มียาใจคนจนมาช่วยชีวิต และหลังจากยาใจคนจนก็ถือว่าเหมือนเหมือนมั่นคง เพลงถูกกำหนดโดยผู้ฟังไม่ได้เพลงไปกำหนดผู้ฟังผู้ฟังจะเป็นผู้กำหนดเพลง ถ้าตอบสั้นๆก็คือมันตรงใจเขาตรงใจคนส่วนใหญ่หนึ่งมันเพลงมันโดนเพลงต้องโดนคำว่าโดนคือเรื่องราวมันใช่มันถูกจังหวะมากรูปแบบลีลาของเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนมันมันได้มันมันโดนสองคนถ่ายทอดก็ต้องใช่เพลงโดนคนใช่ค่ายส่งสามก็คือสวรรค์ลิขิตครูมองว่าการสร้างงานศิลปะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือทำให้คนเชื่อว่าเรามาจากใจเราจริงๆมันยากตรงนี้ ครูมองว่าการสื่อสารที่มันเปลี่ยนไปตามเครื่องไม้เครื่องมือของยุคสมัยมันก็ย่อมมีผลต่อคนแต่ละยุคสมัยโดยอัตโนมัติรวมทั้งวิชาชีพการเป็นนักร้องนักแสดงด้วยข้อดีก็มีข้อดีคือมันง่ายขึ้นทุกวันนี้การสร้างงานเพลงง่ายขึ้นกว่าเดิมมากเผยแพร่ก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากแต่การเป็นนักร้องยากกว่าเดิมคำว่าเป็นนักร้องในความหมายของครูคือเป็นคนที่ถูกยอมรับแต่ก่อนถ้าเวลาเราไปบรรยายกับเด็กถ้าเราถามเด็กคำถามว่าที่อำเภอเราเนี่ยเพลงไหนกำลังดังเด็กจะตอบจะตอบเรื่องเดียวกันอย่างเช่นยาใจคนจนดังในพศนั้นนะฮะเขาบอกโอ้ยาใจคนจนบึ้มเลยยาใจคนจนร้องก็ได้ไปบรรยายครั้งล่าสุดเนี่ยถามเด็กว่าเพลงไหนดังเด็กตอบไม่ไม่ถูกครับดังคนละเพลงถามคนนี้ก็เพลงนี้ <laughs> ถามว่าจริงเป็นเรื่องจริงนะฮะครูก็เลยโอ้มันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เลยเป็นว่า สร้างงานง่าย แต่ได้รับการยอมรับยากเพราะใครก็ตามที่ดังในพศนี้นี่วิเศษเก่ง <laughs> เก่งมากครับ มีความรู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ให้โอกาสทุกครั้งที่เราไปเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ครั้งหนึ่งของเราแต่มันเป็นครั้งเดียวของคนมาแข่งขันเขาแบกความฝันมาทั้งชีวิตกว่าจะพาตัวเองมายืนตรงนั้นครั้งหนึ่งของเราแต่มันเป็นครั้งเดียวของเขาเราจะให้เขาไม่ได้เลยเหรอ <laughs> คิดแค่นี้
การเล่าอารมณ์จะทำได้ก็ต่อเมื่อเราคุมด้านเทคนิค
ไม่รู้ว่าที่พูดออกไปนั้นมันละเอียดหรือมันโหดยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าเมื่อเห็นแล้วนี่เราอยากบอกเขาในสิ่งที่คิดว่าเขาน่าจะได้จากเราแต่พอไปคลุกคลีกับเด็กจริงๆมัน
ซึ่งก็คงคาดว่า
ยอม เพราะว่าบางคนเขาไม่มีทางเลือกเขาไม่ได้ประกวดเพื่อจะเป็นนักร้องดังแต่เขามองว่าการประกวดคืออาชีพอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้วันต่อวันเขามีรายได้ครูจะเข้าใจทุกคนที่มาทุกมิติก็ยังมีผู้ใหญ่บางคนท่านก็ทักมาเหมือนกันว่าทำไมคนไทยอยากเป็นนักร้องเยอะขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องมีเวทีประกวดเยอะแยะถ้ามองมุมนั้นมันก็ถูกใช่ไหมแต่ถ้าไปมองมุมชีวิตแล้วเนี่ยเวทีประกวดร้องเพลงคือ ที่ทำกิน ของคนที่มีต้นทุนเพียงพรสวรรค์ ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องบังเอิญเราจนเราไม่ค่อยมีอะไร เสื้อผ้าตั้งแต่เด็กมาเนี่ยสมัยก่อนถ้าแถวอุบลแถวอำนาจเนี่ยเวลาไปเที่ยวนครพนมเรนูนครก็จะได้เสื้อเรนูนครมาใส่พอโตขึ้นเป็นหนุ่มก็ยังไม่มีตังค์ซื้อเสื้ออยู่ก็ยังได้ใส่แบบนั้นอยู่เพื่อนก็จำเราในภาพนั้นก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ที่สำคัญมันมีเหตุการณ์หนึ่งปรากฏว่าปีนั้นแม่ป่วยแม่แกเริ่มเป็นเบาหวานแล้วก็เท้าแกเริ่มมีแผลเนี่ยครูก็ไม่รู้ใจว่าแม่บอกคนอื่นด้วยไหมแต่กับครูบอกว่าแม่แม่จะทอผ้าเป็นหูกสุดท้ายแล้วนะปีหน้าคงทำไม่ได้อีกแล้ว ปีนั้นแกทำเสร็จแกก็ตัดผ้าขาวม้านี่ คนอีสานเกือบทุกครอบครัวนะฮะลูกผู้ชายจะจะมีผ้าขาวม้าเพื่อนจะใช้คำว่าให้ถือ แม่ก็บอกว่านี่แหละ แบ่งให้ถือคนละ คนละผืนเพราะมีพี่ชายมีน้องชายมีครูได้คนละผืน และตอนนั้นครูมาเรียนวิทยาลัยครูพอดีทีนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันผูกพัน ก็พับพับแล้วก็เอามาด้วยทีนี้เวลาหน้าหนาวอะไรเสื้อผ้าไม่ค่อยมีฮะตอนนี้ <laughs> ก็เอาไอ้นี่คล้องคอแล้วมันอุ่น ก็มากกว่านั้นก็เราก็คิดถึงแม่ด้วยอะไรเงี้ย เพื่อนก็จำเราในภาพนั้นนะเราก็จำตัวเองในภาพนั้นนะแล้วมันก็เรื่อยมาสู่เป็นแบบนี้ และส่วนหมวกนี่เป็นเรื่องบังเอิญทำรายการชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์วันนั้นมาจากอุบลมาแบบรีบๆมารีบมากลงเครื่องแล้วก็เข้ารายการเลยยุ่งเหยิงไปหมดเลย <laughs> กระเซิงมา ครูครูเทียมก็เลยว่าหัวน่ะเอาหมวกใส่ดีหน่อยไหมแกก็เลยให้ลองใส่ปรากฏว่าจากวันนั้นมาเหมือนว่าทุกคนว่าเออมีหมวกแล้วดูดีนะ <laughs> ก็เลยได้ได้สวมหมวกนอกจากมีผ้าพันคอแล้วก็เลยมีมีหมวกมาก็เรื่อยมาจนวันนี้
อย่าอยู่ใกล้ภัย อย่าให้ผู้ใดใกล้
ตอนนั้นมีจุดประสงค์ก็อย่างที่ว่าแหละหนึ่งแสดงความรู้สึกกับสังคมสองครูมีความรู้สึกว่าคำแนะนำซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่ในตอนนั้นนะเรื่องการรักษาระยะห่างโน่นนี่นั่นถ้าเราพูดเป็นทางการก็มีสื่ออย่างอื่นทำหน้าที่อยู่แล้วใช่ไหมฮะสื่อมวลชนหรือว่าทางคุณหมอท่านก็ทำอยู่แล้วแต่ถ้าในแง่ของคนเป็นเพลงแล้วเราจะเอาภาษาเหล่านี้มาอยู่ในเพลงได้ยังไงโดยที่คนไม่รู้สึกว่ามันเป็นวิชาการครูก็เลยแปลงร่างมาเป็นโควิดซานะฮะถ้าฟังในนั้นก็คือเอาเอาหลักการของทางการแพทย์มาอยู่ในเพลงทั้งหมดเลยแต่เอาเนียนๆไปเรื่องของความรัก แค่นั้นเอง